ทางวัดขอมอบชุดสิริมงคลชีวิตแด่ท่าน ได้แก่ พระสมเด็จกรุเก่าพร้อมใส่กรอบปฏิทินรุ่นแรก1ชุด หนังสือสวดมนต์1เล่ม และหนังสือพระคุณพ่อแม่1เล่ม หรือร่วมทำบุญซื้อปฏิทินชุดแรกของวัดม่วงชุดละ100 บาท มาร่วมกันทำบุญใหญ่บูรณะทาสีพระใหญ่ที่สุดในโลก พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ
หอมมานี่ก่อน หอม
ณ วัดม่วง ตำบลหัวตะพาน
หันหน้าแม่หันหน้ามิดิ
ไป
อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองด้วยกัน
หน้ามิ
มานี่ลูกหอม
นะครับ ขออนุโมทนาท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ
หน้าตี
สุขะ พละ ปฏิภาณธนสมบัติ พระวัตถุสัพพะมังคลัง
แป๊บนึงไปลูก
ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพะเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพะพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพะธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพะสังฆานุภาเวนะ
ระวังตก
ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ
ไปทางนู้นไป
ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา
ไปไหนอะ
ร่วมทำบุญบูรณะทาสีพระใหญ่ที่สุดในโลก พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ณ วัดม่วง ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ร่วมทำบุญบูรณะสีทองทาองค์พระใหญ่ 2,000 บาทต่อกระป๋อง ทางวัดขอมอบชุดสิริมงคล
อ๋อไปดูพระกัน
หอม
ชีวิตแด่ท่าน
มาถ่ายรูป
ได้แก่
ถ่ายรูปจูเฟเดอร์
พระสมเด็จ
เออ
พร้อมใส่กรอบปฏิทินรุ่นแรก1ชุด
นะ ถ่ายรูป เออ
หนังสือสวดมนต์1เล่ม
เออเอา
และหนังสือพระคุณพ่อแม่1เล่ม
เออดีว่ะ อ้าว เออก็ท่าดีว่ะ
หรือร่วมทำบุญอนุโมทนาท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสมบัติ
หอมไปดูตรงนี้กัน
ยิ่งยืนนาน พระวัตถุสัพพะมังคลัง ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพะเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพะพุทธานุภาเวนะพระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ
พระใหญ่กัน
ณ วัดม่วง ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ร่วมทำบุญบูรณะสีทองทาองค์พระใหญ่ 2,000 บาทต่อกระป๋อง ทางวัดขอมอบชุดสิริมงคลชีวิตแด่ท่าน ได้แก่ พระสมเด็จกรุเก่าพร้อมใส่กรอบปฏิทินรุ่นแรก1ชุด หนังสือสวดมนต์1เล่ม และหนังสือพระคุณพ่อแม่ 1เล่ม
หอมมาถ่ายกับพระสีขาว
หรือร่วม
หมดยัง สุดท้ายละ อุ้ย <laughs> ติดหลังคาเลย ปายังไงเนี่ย ค่อยๆปาสิ อันใหญ่ยัง
ตาไม่แย่ เยอะเอ๊ะ ไปไหนเนี่ย ไปอยู่หัวเนี่ย
อ่ะปลาหอมเร็ว โยนไป โยนไปเลย โยนแรงๆเออ
ไป